สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ที่จะมาแก้ไขปัญหาในการใช้งาน Wi-Fi นะครับ ก็หลายท่านอาจจะเคยประสบปัญหาในการใช้งาน Wi-Fi ที่ไม่ครอบคลุมพื้นที่นะครับ อาจจะเราใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือว่าอาจจะมีสัญญาณที่ขาดหายนะครับ หรือว่าสัญญาณหลุดบ่อยนะครับ หรือว่าสัญญาณอ่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะมีอุปกรณ์มาแนะนำนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น TOTOLINK นะครับ TOTOLINK ตัวนี้เป็น TOTOLINK Wi-Fi Range Extender นะครับ รุ่น อี เอ็กซ์ สองร้อย ยู นะครับ อี เอ็กซ์ สองร้อย ยู นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในกล่องนี้จะมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็จะมีตัว ยู เอส บี มาให้หนึ่งตัวนะครับ เป็น ยู เอส บี Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวรับแต่อย่างใดนะครับ เป็น Wi-Fi Range Extender นะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ เป็น Wi-Fi Range Extender นะครับ แต่ว่าพอร์ตเป็น ยู เอส บี นะครับ คือการรับไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ ในการเซตค่าต่างๆแบบง่ายเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ก็จะมีเสาสัญญาณนะครับ เสาสัญญาณมาให้อยู่รอบ อยู่ด้านรอบตัวนี้นะครับ เป็นเสาสัญญาณที่ใช้รับสัญญาณและก็ส่งสัญญาณต่อนะครับ ตัวนี้เป็น High Power นะครับ ก็คือสามารถที่จะขยายสัญญาณได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถรับINTENET แล้วก็จ่ายลงทางพอร์ต ยู เอส บี ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้สำหรับการขยายสัญญาณอย่างเดียวนะครับสำหรับตัว TOTOLINK ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi อ่าความเร็ว สามร้อย เมกะบิตนะครับ เป็น Wi-Fi ที่มีความเร็ว สามร้อย เมกะบิตนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ด้านหลังอุปกรณ์นะครับ ก็จะเขียนไว้อยู่นะครับว่ารองรับ Input นะครับ Power ไฟจะอยู่ที่ ห้า โวลต์ slash ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ ก็หมายความว่าตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ของเรานะครับ แนะนำนะครับให้จ่ายไฟอยู่ที่ ห้า ห้าโวลต์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ ได้ดีนะครับ ก็คืออุปกรณ์จะไม่ร้อนเกินไปนะครับ ในการ ในการใช้งานนะครับ ทีนี้เราก็มาเสียบกับตัว ยู เอส บี adapter นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กนะครับ ทีนี้ก็จะมีสถานะไฟบอกนะครับ สถานะไฟตอนนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ พอเป็นสถานะนี้ก็คืออุปกรณ์พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ connect Wi-Fi นะครับ connect Wi-Fi กับตัว โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ หรือว่ากับมือถือก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูหน้าหน้าจอการตั้งค่ากันนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูการเซตค่า Wi-Fi กันนะครับ ก็ให้เราไปที่หน้า Wi-Fi นะครับ แล้วก็ค้นหาสัญญาณนะครับ สัญญาณจะชื่อ สัญญาณจะชื่อ TOTOLINK อี เอ็กซ์ สองร้อย ยู นะครับ เราก็ทำการ Connect นะครับ เมื่อเราทำการ Connect แล้วนะครับ เขาก็จะถาม ให้เราเชื่อมต่อนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยที่ไม่มี INTENET นะครับ ทีนี้หน้าจอก็จะเข้ามาเป็นหน้าตา Quick Setup ให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะมีรูป Wi-Fi นะครับ ตรงกลางหน้าจอให้เรานะครับ ให้เราทำการกด Connect เข้าไปนะครับ เมื่อเรา Connect แล้วนะครับ ตัว Wi-Fi Range Extender ก็จะทำการสแกน Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าเราต้องการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวไหนนะครับ ที่เป็น Wi-Fi ต้นทางที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น King I.T นครนะครับ ก็กดเลือกไปนะครับ พอเลือกเข้ามานะครับ ก็จะมี หัวข้อให้เราเลือกนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมี Keep S S I D and Password of Extended Wi-Fi and Same Primary Network นะครับ อันนี้ก็คือ การเซตแบบให้เป็นชื่อและรหัส เดียวกันนะครับ เหมือนกับ Wi-Fi Repeater แบบเมื่อก่อนนะครับ แต่ถ้าเราเลือกข้อล่างนะครับ Modify S S I D and Password of Extended Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นการตั้งชื่อและรหัสใหม่นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เล่นใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับหรือว่าเราไปเสียบแล้วก็เดินเล่นได้รอบพื้นที่นะครับ ก็ให้เลือกแบบแรกนะครับ เป็นชื่อและรหัสเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเราต้องการแยกสัญญาณแยกชื่อกันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเป็น modify S S I D นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น modify เอส เอส ไอ ดี นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีชื่อที่เราได้ทำการ คัดลอกไว้แล้วนะครับ และเราต้องทำการใส่ password ให้ตรงกันนะครับ กับสัญญาณตัวแรกนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ มาด้านล่างนะครับ อ่า ด้านล่างเขาก็จะให้ตั้งนะครับ เป็นชื่อเราสามารถเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่า อาจจะเป็นชื่อ TOTOLINK อี เอ็กซ์ สองร้อย ยู เดิมก็ได้นะครับ อ่า ในที่นี้ผมจะ เปลี่ยนเป็น เป็น test นะครับ แล้วก็ใส่ password ใหม่นะครับ อันนี้คือจำเป็นต้องใส่ password นะครับ password อาจจะไม่เหมือนกับครั้งแรกก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ connect นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ก็จะทำการ apply นะครับ แล้วก็จะมีเวลาขึ้นให้เราดูนะครับว่า สถานะ ตอนนี้อุปกรณ์ทำการ connect กี่วินาทีนะครับ ก็รอจนจนครบเวลานะครับ อันนี้เมื่อเซตค่าเสร็จนะครับ เขาก็จะบอกนะครับ สถานะไฟนะครับ สถานะไฟเมื่อกี้นะครับ ว่า สีอะไรนะครับ สีอะไร สถานะแบบไหนนะครับ ก็คือถ้าเป็นสีเขียวก็คือการสถานะที่ connect ได้ดีที่สุดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูชื่อ Wi-Fi ที่เราตั้งไว้นะครับ เป็น เมื่อกี้ตั้งไว้เป็น test นะครับ นี้เราเราเรารอสัญญาณนะครับ เราก็จะเห็นชื่อ test นะครับ แล้วเราทำการ connect นะครับ แล้วก็ใส่รหัส นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเมื่อเราเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเราใส่รหัสถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อ เชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราทำการเซตค่าแล้วก็ connect กับตัวอุปกรณ์ Wi-Fi Range Extender อี เอ็กซ์ สองร้อย ยู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนะครับกับการแนะนำตัวขยายสัญญาณนะครับ ตัว TOTOLINK นะครับ Wi-Fi Range Extender นะครับ รุ่น อี เอ็กซ์ สองร้อย ยู นะครับ ก็ เอ่อก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยแก้ปัญหาในการใช้งาน Wi-Fi ที่ไม่ทั่วถึงได้นะครับ แล้วก็การเซตค่านั้นก็ง่ายนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี นะครับ สะดวกในการพกพานะเราสามารถไปเสียบกับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่มีพอร์ต ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วก็ Connect Wi-Fi จากตัว ยู เอส บี ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็น โครงสร้างคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้งานตัว Wi-Fi ยู เอส บี นะครับ ก็ให้เราทำการ connect จากตัว Router ที่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป เราสามารถที่จะไปเสียบตัว ยู เอส บี ตัวขยายสัญญาณตัวนี้ไว้ยังชั้นสองก็ได้นะครับ หรือว่าชั้นสามก็ได้ ให้เรา test จากสัญญาณที่เราสามารถใช้งานผ่านมือถือได้นะครับ ซึ่งมันเป็นการ test ที่ง่ายนะครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิงไอที เน็ตเวิร์ก หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แอท คิงไอที สินค้าดีๆ รับประกันดีๆ ทุกกรณี ต้องวอย King I.T เท่านั้น สวัสดีครับ